ครับ
สวัสดีครับผมเพ็ชร ฐกฤตนะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่บวงสรวงละครดาวคนละดวงนะครับผมรับบทเป็นเจ้าสัวสุนัยหลายคนสงสัยใช่ไหมครับว่าเจ้าสัวเนี่ยต้องอายุประมาณ50ขึ้นไปนะครับแต่ในยุคนี้มันเปลี่ยนไปแล้วครับผมอยากให้ทุกคนได้เปิดใจนะครับผมว่า มีเจ้าสัวหนุ่มอยู่ตรงนี้ครับผมนี่คือฉบับ 2019 นะครับผมเจ้าสัวสุนัยหล่อปะล่ะ
character เรื่องนี้เล่นยากไหมครับ
ยากครับเพราะว่าคือ character ตัวนี้เนี่ยเจ้าสัวสุนัยเนี่ยจะเป็นแนวแบบ คือเรียกได้ว่าออกจิตๆหน่อยๆ อารมณ์แบบสวิงครับขึ้นขึ้นลงลงตาม สถานการณ์ที่เจอนะครับอย่างเช่น character ของตัวละครตัวนี้เนี่ย เบื้องลึกเบื้องหลังก็คือเบื้องหน้าเป็นพ่อพระ ชอบช่วยเหลือสังคมชอบช่วยเหลือเด็กๆชอบอุปการะ เด็กๆนะครับแต่ background ลึกๆข้างในคือ เบื้องหลังคือ dark สุดๆจะคอยบงการทุกอย่าง ทำธุรกิจสีเทา ค้ามนุษย์ ค้ายาเสพติดทุกสิ่งทุกอย่างคือครบวงจรครับ เจ้าสัวเอาหมดครับผมนี่คือเบื้องหลังของ เจ้าสัวสุนัยที่ ภายนอกเป็นพ่อพระแต่ภายในก็คือ dark มากๆครับผม แล้วก็อารมณ์ของตัวละครตัวนี้คือ จะ ค่อนข้างที่จะโหดแล้วก็ บ้าอำนาจ มีบารมีมีลูกน้องมีทุกสิ่งทุกอย่าง ฮะยกเว้นตัวเองนะฮะแต่ว่าเรื่องนี้อยากจะบอกว่าสบายสุดไม่ต้องบูเยอะ ไม่ต้องบูเยอะครับสั่งลูกน้องเดียวคือลูกน้องผมก็คือพี่เดี่ยวชูพงศ์โอ้โห ไม่ต้องห่วง
สบายเลย
ผมสบายเลยครับผมนอนชี้นิ้วเลย จัดการ
จะมีเรื่องนี้แล้วมีเรื่องอะไรอีกครับ
เรื่องนี้แล้วก็ เรื่อง ร้อยเล่ห์มารยาครับผมเรื่องนี้ก็อีกบทบาทหนึ่งครับผมใช่จะเป็นแนวแบบทำธุรกิจเหมือนกันแต่เป็นธุรกิจสีเทาครับผมไม่ได้แบบร้ายแรงขนาดนั้นเหมือนบทบาทเจ้าสัวสุนัยเพราะในเรื่องเจ้าสัวสุนัยในเรื่องนี้เนี่ยถือได้ว่า รับบทที่ยากและหินที่สุดครับเพราะว่า ตัวละครเนี่ยจะมีความคิดที่มันซับซ้อนมาก ความคิดซับซ้อนคือ คิดแบบนี้แต่ไปทำอีกแบบหนึ่ง เหมือนเวลาอยู่กับเลขาอยู่กับผงก็คือน้องแคร์นะฮะคือเวลาคุยกันเนี่ยสิ่งที่เราต้องการสิ่งที่เราไม่ต้องการเนี่ย เขาจะรู้หมด อารมณ์เราแบบไหนเขาจะรู้หมดว่าตายแล้วฉันต้องโดนแน่ๆฉันต้องโดนตบแน่ๆหรือว่าฉันต้องโดนข่มขืนแน่ๆเนี่ยเพราะว่า หงเนี่ยในเรื่องเนี่ยรับบทเป็นแคร์เนี่ยก็คือเป็นเด็กกำพร้าที่เราเก็บมาเลี้ยงนะฮะก็อยู่ในโอวาทของเราตลอดทุกๆเรื่อง คือเขาจะหนีเราไปไหนไม่ได้ เราจะใช้เขาทุกอย่าง รองรับอารมณ์ทุกอย่าง
โอเคฝากผลงานหน่อยครับ
ครับผมก็ฝากผลงานด้วยนะครับผมดาวคนละดวงนะครับแล้วก็ร้อยเล่ห์มารยาแล้วก็กำลังจะ on air นะครับผม30 มิถุนายนนี้นะครับผมลิขิตแห่งจันทร์นะครับผมรับบทเป็น คุณหลวงอัตกรครับเรื่องนี้ก็ใช่ย่อยเหมือนกันนะจ๊ะโหดเหมือนกันจ้ะต้องดูครับว่าจะมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งแค่ไหนครับผมติดตามด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ